มาดูเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดกันบ้างเมื่อวานคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครั้งที่ 3/67 ฮะก็มีรัฐมนตรียุติธรรมคุณพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีสาธารณสุขคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินแล้วก็เลขาปปส.พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะฮะก็เข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงกันฮะคุณภูมิธรรมก็บอกครับว่าปัญหายาเสพติดตอนนี้เป็นปัญหาระดับชาติแล้วก็ประชาชนทั่วประเทศเนี่ยมีความกังวลต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะฮะตอนนี้ลงพื้นที่ไปทุกจังหวัดพบว่า สถานการณ์ยาเสพติดมีความรุนแรงครับและเป็นภารกิจร่วมกันทั้งส่วนกลางและภูมิภาคท้องถิ่นต้องเร่งรัดจัดการแก้ไขปัญหานี้วันนี้เป็นการรับทราบความก้าวหน้าในการดำเนินการต้องมีตัวชี้วัดอย่างชัดเจนวางแผนอย่างเป็นรูปธรรมสะท้อนถึงเป้าหมายที่ทำเป็นขั้นตอนเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จตามกรอบนโยบายที่วางไว้รับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายเพื่อที่จะได้นำเป็นข้อสรุปในการดำเนินงานปรับเปรียบรูปแบบให้สอดคล้องกับสถานการณ์นะฮะที่ประชุมเนี่ยก็เห็นชอบประเด็นสำคัญก็คือเดินหน้ายกระดับป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นให้ความสำคัญในการเพิ่มมาตรการควบคุมพื้นที่ชายแดนสกัดการลักลอบนำเข้ายาเสพติดเห็นชอบหลักการ4เรื่องเพื่อให้หน่วยงานได้กำหนดทิศทางนำไปปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นร่างแผนปฏิบัติการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปีงบ68ร่างปฏิบัติการโครงการหมู่บ้านกองทุนแม่แผ่นดินระยะที่3ร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขด้วยการระบุชื่อยาเสพติดให้โทษตามประมวลกฎหมายยาเสพติดและการพิจารณากำหนดพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะฮะแล้วก็ที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้กำหนด5อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะคืออำเภอสังขละอำเภอทองผาภูมิอำเภอเมืองอำเภอไทรโยคและอำเภอด่านมะขามเตี้ยเป็นพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้แม่ทัพให้กองทัพภาคที่1ฮะเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในพื้นที่ฮะ
ค่ะ